สวัสดีค่ะ น้องวาวา ทำอะไรอยู่คะ
เล่นตุ๊กตาอยู่ค่ะ
โอ้โหน่ารักจังเลยไหนคะทำอะไรอยู่วันนี้เป็นบรรดาของเพื่อนพ้องน้องกระต่ายและคุณแม่ โอ้โหต่างสนุกสุขสันต์เล่นอะไรกันคะยังนอนไม่ตื่นเลยค่ะยังนอนอยู่เลยสายแล้วสายแล้วตื่นแล้วบางคนก็กินข้าวแล้วเห็นไหมบางคนก็มานั่งเล่นที่สนามหญ้าโอ้สนุกสนุกจังเลยโอ้บางคนก็มาอยู่ที่สนามเด็กเล่นแล้วมาบัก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 ด้วยวาวา มาตื่นเลยค่ะตื่นเลยตื่นเลยค่ะวาวาค่ะ ตื่นเลยค่ะตื่นแล้วค่ะแต่งตัวด้วยนะคะ
เขาหัวก่อนนะคะ
แต่งตัวด้วย เอ้ยแต่งตัวด้วยค่ะ
ไม่เป็นไร ค่ะเพราะว่าเราต้องถอดเสื้อก่อน
อ้าววาวาถอดทำไมถอดหัวเขาทำไมใส่ค่ะไม่ต้องถอดโอ้ยดูน่ากลัวจังเลยวาวา เอาใส่เหมือนเดิมลูกโอ้
หนูจะ
โอ้ มันต้องถอดอย่างนั้นเลยเหรอคะมันถอดยากจังเลยไม่ถอดแล้วเดี๋ยวของพัง
ไม่พัง
เดี๋ยวของพังนะลูกวาวาเอ้ย
เดี๋ยวก่อน
คุณลุงว่าไม่ได้แล้ววันนี้ลุงมาเป็นเสียงน้อยเสียงใหญ่ <laughs> เหนื่อยแล้วคุณลุงเหนื่อยแล้ววาวาเร็ว
นี่ไงมันอยู่ข้างล่าง
อ้าวทำไมแล้วหนูจะทำอะไรคะน่ะ เอาแต่งตัวเลยไม่ต้องอาบแล้วค่ะ อ้าวอยู่ในอ่างน้ำเหรอคะ โอ้ อ้าว นั่งอ่างน้ำนั่งเล่นในอ่างน้ำ โอ้แต่เด็กน้อยยังนอนอยู่เลยโอ้โห เด็กน้อยยังไม่ต้องตื่นใช่ไหมคะ แต่งตัวให้เรียบร้อยโอ้อันนี้กระต่ายน้อยไปสวนแล้วกระต่ายน้อยสาวน้อย ไปสวน โอ้ใช่สีแดงเบอร์เกอร์นะคะ ใช่ไหมคะน้องวาวา
ใช่ค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมคะแต่งตัวสวยเชียวพี่แซนดี้นั่งเล่นในสวนโอ้โห ชื่อแซนดี้ใช่ไหมคะเนี่ย
รู้สึกดีค่ะ
โอ้โหนั่งเล่นเอกเนกเลยค่ะ โอ้โห
ปลุกเด็กน้อยแล้ว
โอ้
เด็กน้อยตื่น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 
วันนี้จะไปเที่ยวไหนกันคะ
ตื่นอ่ะ อุ้ย
อาบน้ำเหรอคะ
อาบน้ำ
อาบน้ำ
เสร็จแล้ว
อาบน้ำพี่วาวาอาบน้ำให้
แล้วก็
กระต่ายน้อยอ่ะ
วางไว้ตรงนี้ก่อน
โอ้เอาวางไว้ให้คนอื่นช่วยดูแลอ่ะกินข้าวเหรอคะอุ๊ยตก
กินเสร็จแล้วก็ไปดีกว่า
อ่ะไปไหนกันคะ อุ้ย
วิอีกด้วย
พาเด็กน้อยมาเล่นอะไรดีคะ
ปิ้ว
โอ้โห
เด็กน้อยอยากเล่นอันนี้
สนามเด็กเล่นเหรอคะ
ใช่
โอ้โหเล่นสนามเด็กเล่น
เด็กน้อยขึ้นไปละ
โอ้ โอ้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 เด็กน้อยขึ้นไปเล่นบนละ อุ้ยขึ้นไม่ได้ค่ะสูงค่ะเดี๋ยวตกค่ะเล่น เด็กน้อยต้องให้ผู้ใหญ่ดูแลด้วยนะคะอย่าเล่นคนเดียวนะคะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ อย่าปีนป่ายคนเดียวนะคะ โอ้อันนี้เป็นสไลเดอร์เหรอคะ โอ้
เขาเล่นทรายแล้ว
มาอ๋อสไลเดอร์ที่สระว่ายน้ำใช่ไหมคะโอ้พี่กระต่ายตัวโต
เฮ้ย
พี่กระต่ายตัวโต
สไลเดอร์ลื่นไปหน่อย
อยู่เล่นในสระว่ายน้ำเหรอคะ โอ้โห วันนี้อากาศร้อนมากเลยเนาะ โอ้ก็มาเล่นสไลเดอร์ด้วย
เด็กน้อยไปละไปละ
ไปละไปไหนคะเด็กน้อยไปถึงเวลานอนของเด็กน้อยไปนั่งอยู่กับคุณพี่ดีกว่านะคะ โอ้พี่อะไรคะเนี่ย
พี่เชอรี่
ชื่อเชอรี่เหรอคะโอ้แล้วสองคนนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
อันนี้ชื่อท็อฟฟี่กับแคนดี้
โอ้ทอฟฟี่กับแคนดี้นั่งเรียบร้อยเชียววันนี้ใส่เสื้อสีเขียวเชียวค่ะ
อันนี้ชื่อว่า
อะไรคะ
โลมา
เอาเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอคะโลมาโลมานั่งโอ้โห ดูโลมานั่งเปลสิคะโอ้โหโอ้โห
มันไม่ใช่เปค่ะ
เป็นที่นั่งเล่นเหรอคะโอ้โหแล้วพี่วาวาล่ะคะ
แล้วคนนี้ชื่อว่า กระต่ายและบิด
โอ
คน้นี้
วันนี้เราไป
แล้วคนนี้ชื่อว่า ไอติม
อันนี้ มีหมาบ๊อกบ๊อกด้วยหมาบ๊อกบ๊อก
ไอติม
หมาบ๊อกบ๊อกชื่ออะไรคะ
ไอติมค่ะ
บ๊อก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 งงงงงง
จะไปเที่ยวแล้ว
โอ้ไปเที่ยวแล้วเหรอคะ
พาเด็กไปด้วย
ไปยังไงดีคะเอารถอะไรไปดีเอ่ย
เอ้ยต้องเอารถไป
เอารถไปเลย
จะไปปิกนิกค่ะ
โอ้โห รถ
ถอนหลังคาแป๊บนึง
อ๋อถอดหลังคาเหรอคะ
จะได้นั่งค่ะ
ค่ะ
โอ้ยนั่งไม่ได้
อ๋อนั่งได้ไหมคะ
<laughs> นั่งแบบนี้ค่ะ
นั่งโอ้โหนั่งไปด้วยกันเลยค่ะไปเลย โอ้ปิดประทุนด้วยเหรอคะโอ้โหรถอะไรเนี่ย
รถเปิดประทุนค่ะ
รถเปิดประทุนเหรอคะ
อ้าว ลืมใส่รองเท้า
เอาถอดรองเท้าขึ้นรถแล้วลืมใส่รองเท้าเดี๋ยวไปถึงที่แล้วก็เวลาลงจากรถปุ๊บอ้าวรองเท้าเราหายไปไหนที่ไหนได้ลืมนี่เอง เดี๋ยวพี่วาวาจัดการให้น้องหน่อยนะคะ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้จะไปไหนกันคะเนี่ย
บาย จะไปเที่ยวค่ะ
bye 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 จ้า bye bye จ้า
รถเปิดประทุน
เอาขนของโอ้โหดูนั่งแบบซิ่งมากเลย
<laughs>
ทำไมไม่นั่งให้เรียบร้อยล่ะคะ
จะนั่งซิงค่ะ
เอาไปเลยเหรอคะ
จะไปเลยค่ะ
ไปยังคะพี่
เอาหมาบ๊อกบ๊อกไปด้วย
เอามาบล็อกไปด้วย ไปที่ไหนคะเนี่ยไปถึงไหนคะเนี่ยโอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว มุน มุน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 
มีแม่วัวมีฝูงแม่วัวค่ะ
มุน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 
ของตกค่ะของตก
ของตก ม
ไปปิกนิกตรงนู้นไหม
ุนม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 ุน
ไปปิกนิกตรงไหนดีคะ
ตก ไปปิกนิกตรง
จอดรถที่ไหนได้คะ
แป๊บนึงค่ะ ขับรถไม่มองทางอีกแล้ว
โอ้โหเป็นสนามหญ้าเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วอ้าวแล้วทำไมเจอเพื่อนกระต่ายเหมือนเดิม
ปีด ไม่ใช่ตรงนี้แต่จอดรถไว้ตรงนี้ค่ะ
อ้าวเหรอคะ อ้าว
เทของออกก่อน
โอ้โห
ปี๊บปี๊บ
อ้าวเธอจอดจอดจอด
ปู ปุ๊บ
จอดเลยค่ะ
มีอาหารด้วยนะ
มีอะไรบ้างคะเนี่ยโอ้โห
เปิด
รถเป็นยังไงคะเนี่ย
เปิด และ ก็ เปิด
เปิดโอ้โหมีบันไดด้วย อ๋อ มีอะไรอีกคะเนี่ย
ลงไปตรงนี้แล้วกันนะ ไม่คุย
โอ้เรียงของได้สวยงามมากเลยค่ะ
แล้วอันนี้ก็เป็นเรือ เด็กก็ต้องนอนอยู่ตรงนี้
เหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราปิดตรงนี้แล้วอันนี้ก็ถอดลงมาแล้ว อันนี้มันก็จะกลายเป็นเตียงนอนนะคะ
อ๋อ
ใส่
มันคืออะไรคะไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสิคะโอ้โห เป็นที่นอน แล้วทำอะไรได้อีกเนี่ยเป็นรถ
ไปแล้วไปแล้ว
มาเที่ยวมีที่ครัวด้วยเหรอคะ
<laughs> มีเด็กนอนอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ
อ๋อมีเด็กนอนด้วยโอ้โหร้านขายของใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะหมาขึ้นบันไดก่อนนี่
อ้าวหมาขึ้นบันได <laughs> หมาไปอยู่ตรงนู้นอีกแล้วหมาชื่ออะไรกันเนี่ย
ชื่อ
ชื่อน้องอะไรเอ่ยบ๊อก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 
น้องไอติม
น้องไอติมบ๊อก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 โอ้ยน้องไอติมเห่าใหญ่เลยบ๊อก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  โอ้โหพี่วาวา
อันนี้ก็เป็นหมอน
Oh my god.
เราถึงเวลาที่ต้อง กินข้าวแล้ว
อ้าว จะกินข้าวแล้วเหรอคะ อ๋อป้อนข้าวเด็กน้อยเหรอคะ อือหื
นมเด็กน้อยกินไม่หมดพี่กินต่อ
อ อะไรคะ
กินนม
ป้อน โอ้กินนม
หาปากก่อน
อ๋อ อ๋อกินนมเหรอคะ อยากกินนมค่ะกินนมจุ๊บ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 กินนมให้อร่อยนะกิน
เสร็จแล้ว
กินนมอิ่มแล้วโอ้
อุ้ย
ทำอะไรอีกเนี่ยมาเที่ยว
แล้วก็ให้น้องไปนอนแล้วไอ้หมาออกไป
ไอติมออกไปก่อนไอติมออกไปก่อนนะไอติมอยู่ตรงนั้นไอติมเฝ้าข้างล่างนะไอติมบัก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 
นี่ เอาแต่หาวอยู่นั่นแหละ
ไอติมก็เห่าบัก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 
พี่จะนอนตรงนี้นะ
อ้าวนอนแล้วเหรอคะอ้าว
อุ้ย
เอานอนเลยเอา
นอนแล้ว
เอานอนหลับเลยเอาไอติมเฝ้าอยู่ข้างล่าง
ปิดด้วย
เอาปิดด้วย ปึ๊บโอ้ไอติมเฝ้าข้างล่างนะ ดูแลความปลอดภัยให้เราด้วยนะ
อันนี้คือที่นอนของไอติม
ไอติมก็นอนด้วยเหมือนกันบักบักบักไอติมหลับแล้วโอ้
มีรถคันหนึ่งที่มา รถคว่ำแล้ว
โอ้ทำไมอย่างนั้นล่ะคะต้องขับด้วยความปลอดภัยสิคะต้องขับด้วยความปลอดภัยค่ะ
นี่ไงรถ
เพื่อความปลอดภัยนะคะ
ดูข้างหลังสิคะ
ดูอะไรคะ
มันหมุนได้อะ
อ้าวมันหมุนได้เหรอคะรถคันนี้ จอดไว้เลยค่ะจอด
นี่ โชว์ น
อ้าวแล้วเราจะกลับกันหรือยังคะเนี่ย
แลบลิ้นด้วยค่ะ
กลับบ้านได้หรือยัง
กลับ แล้ว
เก็บของเลย
เอ้ย
เก็บของเลยค่ะเก็บของหน่อย
ได้
เก็บของหน่อยกลับดีโอ้เก็บดีๆสิคะ
อันนี้รองเท้าหลุดค่ะ
รองเท้าหลุดโอ้เก็บของดีๆกลับบ้านเลยเดินไปก็ได้ค่ะอยู่ใกล้ๆบ้านนี้เอง
ไม่ใช่ค่ะมันอยู่ในป่า
อยู่ในป่าเหรอคะ
อันนี้เป็นบ้านคนอื่น
อ้าวไปกลับบ้านค่ะนั่งรถดีๆค่ะเก็บของ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไปแล้วเราจะกลับบ้านแล้วทุกคนก็อยู่ที่บ้านก็ต่างรอเราแล้วนะกระต่ายน้อยเรากลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆกระต่ายรออยู่ที่บ้านกันเต็มเลย
นี่เด็กยังไม่ตื่น ให้หมาขับ
ไปแล้ว
อันนี้หมาที่เขาฝึกมาแล้ว
อ๋อฝึกแล้วนั่งรถนั่งหน้ารถเลย
ใช่ หมาก็เลยต้องขับได้ เขาฝึกแล้วหมาขับได้
โอ้โห ฝึกแล้ว
แล้ว
โอเคนะเราจะกลับบ้านกันเถอะไป
คนยังไม่ตื่นแต่หมาตื่นแล้ว
เอา ใส่อย่างนั้นไม่ได้หรอกมั้งคะลูก
ได้ค่ะนี่ไง
เพราะว่าทำไมบรรทุกอย่างนั้นนะลูกมันอันตรายนะ
ไม่อันตรายนะคะ
เชื่อลุง
ได้ค่ะ
โอเค
ก็เรา
งั้นเรา ไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ
ไปแล้ว นี่ไงเราช่าง
เอาลงอู่เลย
รู้ถอย
งั้นเรากลับบ้านเราดีกว่าไปแล้วถึงบ้านแล้วเพื่อนๆรอกันอยู่กับน้องกระต่ายรอกันอยู่ที่บ้านแล้ว
จอดรถไม่ใช่ที่จอดรถไม่ใช่ที่
โอเคนะ พี่ลงก่อนอ้าว ถอยรถ แล้วกลับมานอนเข้าห้องนอนเลยนอน
ถึงแล้ว
ถึงแล้วอ่ะนอนเหมือนเดิมไปนอน
เพราะว่า เราถึงบ้านประมาณเที่ยงคืนแหละ
โอ้โหทำไมเที่ยวกลับดึกจังเลย
มันอยู่ไกลไง
อยู่ใกล้เหรอคะ
มันอยู่ไกลแต่ที่จริงออกตั้งแต่6 โมงนะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็แวะไปเที่ยวนิดนึง
อ่ะหลับเลยค่ะหลับอ้าวหลับเลยพรุ่งนี้เช้าจะได้รีบตื่น
รีบตื่นนะคะ
จอดแล้วก็นอนค่ะ
โอ้
ไอติมก็ประจำตำแหน่งด้วยไอติม
นี่เด็ก
ทารกก็นอนเด็กน้อยนอนเอาไอติมอยู่ไหนล่ะ
ก็นอน นี่ก็วางไว้ตรงนี้
เก็บของเข้าครัวอ้าวโอ้ยพวกนี้ยังไม่นอนกันอีกเหรอคะอ้าว
พวกนี้เขากำลังกินข้าวอยู่
โอ้ทำไมกินข้าวดึกกันจังเลยคะ
ค่ะ อ๋อเขาไปเที่ยวมา
เอาค่ะ
ลืมปิดประทุน
เอาไอติมเอาไอติม
ลืมปิดประทุน
เอาไอติมไปไว้ดิไอติมอยู่ไหนอะบล็อกบล็อกอะ
ปิดประทุนก่อน
ไอติมทำไมมานอนตรงนี้ไอติม
ปิดประทุนก่อน
ไอติมอยู่ไหนดี อ่ะ
ไอติมนอนตรงนี้
นั่นแหละนอนวันนี้ก็กันแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องวาวาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามให้น้องวาวาที่ช่องอะไรนะคะวาวาคุณลุง Official
คุณลุงออฟฟิเชียล
ค่ะ
บ๊ายบาย
บาย
บาย